โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Dragon Traveler นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูไทม์ไลน์ตัวละครนะครับ รวมไปถึงแนะนำเซตอุปกรณ์ต่างๆสำหรับตัวละครนะครับ หรือว่าทีมที่เขาใช้กันนะครับสำหรับในส่วนของตัวละครต่างๆเนาะ ตัวละครอาจจะมีมากกว่านี้นะครับ หรือว่าไทม์ไลน์อาจจะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้น เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นตั้งแต่เริ่มต้นนะ แล้วผมก็เพิ่งมาดูนะครับ ตอนที่ตัวละครมันประมาณนี้แล้วนะ แต่ที่ผมทันเนี่ยก็คือทันในส่วนของตัวนี้ เทพธิดาสำริดนะครับ อ่า ตัวนี้แหละ เออ แล้วก็ทอ ทอไม่เห็นนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ไม่แน่ใจมีให้สุ่มทอหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของน้องตัวนี้ นี่เลยนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดน้องดอกกุหลาบนะครับ ดอกตูมที่เน่าเสีย หนิงลั่วซีนะครับ ลั่วซีเหรอ เออ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ตั้งแต่ตัวบนลงไปตัวล่างๆเลยนะ เออ นะครับ เพราะว่าจะได้ลงไปพร้อมกันเลยนะ โอเค มาเริ่มกันที่ตัวแรกแล้วกันนะครับ สำหรับตัวของน้องดอกกุหลาบเนาะ ปึ๊บ ไป เดี๋ยวเรามาดูกัน น้องเป็นสายธนูนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันสายแต่ละสายคืออะไรนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็แคปรูปแล้วก็เอาไปแปลเองได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับตรงนี้เนาะ อุปกรณ์นะครับที่เขาใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เป็นเซตนี้เลยนะครับ อ่า จะเด่นในเรื่องของ พี วี พี แล้วก็ พี วี อี ด้วยใช่ไหมครับ ทีมที่ใช้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้จะเป็นทีมใหม่ๆหน่อยแล้วกันนะครับ จะเป็นตัวมังกรดำแล้วก็มังกรสีขาวนะครับ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆสามารถมาอ่านได้ แต่ว่าถ้ามันอ่านก็จะเยอะ <laughs> มันก็จะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอข้ามแล้วกันนะครับ โอเค ในส่วนของตัวอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นอธิบาย skill เนาะ แล้วก็มีในส่วนของตัวทีมนะครับ หลักๆก็จะเหมือนกันนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะเลือกให้เพื่อนๆดูนะ ว่าตัวไหนมีอะไรเป็นไงบ้างเนาะ ข้ามไปแล้วตัวนี้นะครับ อ่า ต่อมาเป็นทอครับ ตัวทอนะครับ สำหรับตัวนี้เนาะ ผมดูเป็นอย่างนี้ดีกว่าเนาะ มันจะได้แบบเห็นได้ชัดดีเนาะ เป็นสายค้อนนะครับ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้แหละนะครับ tier ศูนย์เหมือนกันนะ แล้วก็มีใส่เซตได้สองเซตนะครับ สองสายเนาะ ก็จะมีสายดาบแล้วก็สายเนี้ยนะครับ ก็ใส่ประมาณนี้เนาะ พี วี พี พี วี อี เหมือนกันนะ มังกรแดงเนาะ ก็ใช้ตัวประมาณนี้เลยนะครับ เออ ทีมที่เขาใช้นะ เพื่อนๆก็ดูแล้วกันว่าตัวไหนที่เขาใช้เยอะนะ แต่ผมบอกเลยว่าตัวนี้ใช้เยอะ ตัวที่สามอะเห็นปะ อ่า ทีมหนึ่ง ทีมหนึ่งตัวที่สามอะใช้เยอะมากนะครับ หลายคนใช้กันเยอะนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้เนาะ ตัวของตัวนี้ไปแล้วนะครับ น้องดอกกุหลาบตัวทอไปแล้วนะ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆครับ อ่า มาดูน้องตัวนี้นะครับ น้องตัวนี้เป็นตัวเหมือนกับเวทเหรอ tier ศูนย์เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ใส่ประมาณนี้เนาะ อ่า ตัวนี้จะใช้ตัวเก่าๆได้อยู่นะ ก็คือตัวของ อี ฟิต ก็ใส่ได้นะครับ เป็นมังกรสีฟ้ากับมังกรสีเขียวเนาะ ทีมตามนี้เลยครับ เลย ขออนุญาตไปไวสักหน่อยนะ เพราะว่าตัวละครค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตัวนี้ไปแล้วนะครับ มา มา ปึ๊บ อ่า มาดูกันที่น้องดาบซามูไรนะครับ น้องดาบก็คือ นี่ตัวนี้นะ ตัวที่สี่นะครับ ไล่จากข้างบนนะ ก็คือตัวไล่จากล่าสุดลงมาเรื่อยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอแวะไปดูตรงนี้หน่อยนึงแล้วกัน <laughs> แวะเห็นแล้วมันต้องแวะนะครับ อ่ะ ตัวตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็แคปไปเลยนะ นี่เลย ผมก็แคปไว้เหมือนกัน อ่ะ นี่นะ คือตัว เอส เอส อ่ะ เพื่อนๆควรที่จะหาตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ถ้ามันมีให้เราหานะ โอเคเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวหาไม่เจอไง อันนี้อีกอันหนึ่ง คือยาวเบื้อยเลย เพื่อนๆสามารถมาดูได้นะ ในแท็บๆนะครับ เขาก็มีคนลงไว้นะ อ่ะ ดูคร่าวๆแล้วกัน ประมาณนี้ ก็เหมือนอันตะกี้นี่แหละ โอเค ขอบคุณครับ คนตะกี้นี้ แล้วก็จะเป็นเซตนี้นะ เป็นเซตสีเขียวๆนะครับ ตัวละครที่ใช้ก็ประมาณนี้เนาะ มีมังกรสีทองด้วยนะ ตัวนี้ เฮ้ย แปลกดีเหมือนกันนะ เออ แล้วก็เป็นมังกรสีขาวเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับ เลื่อนลงมา ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย ไปดูกัน อ่ะ ต้องเป็นตัวสีน้ำตาล นี่ตัวนี้ครับ Valkyrie นะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวนะครับ ไหนอุปกรณ์ อ่ะ อุปกรณ์เป็นเซตสีม่วงนะครับ แล้วก็ทีมที่ใช้เนี่ยเป็นมังกรสีขาวนะ แล้วก็มีมังกรตัวสีเหลืองๆด้วย ทีมประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนทีมได้นะ Valkyrie เสร็จแล้วจะเป็นตัวแม่ชีอะ น้องแม่ชี อ่ะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเหมือนกับสายแบบสายซับไหม เออ tier ศูนย์เหมือนกันเนาะ ส่วนมากตัวหลังๆคือเก่งหมดทุกตัวเลยวะเนี่ย <laughs> นะครับ แล้วก็เป็นเซตนี้นะ อ่า ใส่เป็นสี่กับสองนะครับ ทีมประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลย ประมาณนี้ น้องแม่ชีแล้วก็เป็นน้องเขียว อันนี้ตัวอะไร ตัวเดิมใช่ไหม อ่า น้องเขียวนะครับ น้องโลกินะครับ ตัวนี้ ใช่ไหม อ่า โลกินะครับ โลกิก็ทีมประมาณนี้นะครับ เฮ้ย มีตัวนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย <laughs> ไอ้นี่มันเก่งเหรอ เออ แต่ตัวนี้มันนี่ดีว่ะ มันเบียวๆดีเนาะ แต่น่าจะต้องแบบหมดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใส่เป็นเสื้อสีเขียวแล้วก็เป็นประมาณนี้เนาะ สำหรับในส่วนของตัวน้องโลกินะครับ ต่อไปเป็นน้องตัวน้ำแข็งเหรอ อ่า ตัวนี้นะครับ น้ำแข็งไว้เนี่ยเป็นดาบเนาะ เป็นตัวเหมือนกับ Assassin นะครับ tier ศูนย์อีกแล้วนะ รู้สึกว่าเขาจะเอาแต่ tier ศูนย์มาแล้วเนี่ย เซตเป็นเซตประมาณนี้เนาะ อ่า อันนี้เราน่าจะได้ใช้กันนะ เซตเนี้ย มันน่าจะเป็นตัวที่เล่นได้ง่ายนะครับ เออ น่าจะเข้าถึงได้ง่ายอยู่นะสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วผมก็เห็นคนใช้กันเยอะด้วยนะ อ่า ทีมที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนี่ย ที่ผมเคยเห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นน้องอีฟิตเนาะ แล้วก็ประมาณนี้ เนี่ย ตัวนี้ก็ใช้บ่อย นี่แหละทีมนี้แหละ ทีมข้างบนนี่แหละที่เราใช้งานได้ดีเนาะ เออ นะครับ ก็สามารถเอาไปเล่นได้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นซีซ่านะครับ ตัวของน้องซีซ่า อ่ะ มาครับ ตัวของน้อง เอ้า น้องไม่มีรูปให้ดูเหรอ <laughs> น้องไม่มีรูปอ่ะ เดี๋ยวหา หาให้ใหม่ อันนี้ก็จะเป็น skill เนาะ ไม่มีรูปให้ดูเหรอว่าทีมไหน ได้ไหม เออ อันนี้ก็ไม่มีครับ ของน้องซีซ่า น้องอาจจะต้อง อาจจะโดนข้ามไปหน่อยแล้วกัน <laughs> ขออภัยนะครับ อ่า แล้วก็ต่อมาครับ เป็นอาเจ๊เนาะ เจ๊คนนี้ถูกต้องนะครับ เจ๊คนนี้นี่ อาเจ๊เป็น เป็นเวทเหรอเนี่ย <laughs> tier ศูนย์เหมือนกันครับ ใส่ได้สองเซตนะ มีแบบอันนี้ธนู แล้วก็ดาบเนาะ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับ ทีม อันนี้คือจะเริ่มเข้าใกล้ความเป็นจริงของเราขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่าถ้าเขาเอาเข้ามา patch แรกๆเนี่ย ต้องใช้ตัวประมาณนี้แหละ แถวบนนี่แหละ เห็นปะ นี่เลย คือแถวบนก็สามารถใช้งานได้ ก็จะมีเนี่ย สามตัวเนี้ย เป็นยืนพื้นนะ ตัวที่ ตัวที่สามหัวเขียวๆอ่ะ ก็ตัวที่สี่ ตัวที่ห้าเนาะ ประมาณนี้แหละ อ่า ต่อมาก็จะเป็น อ่า ตัวนี้นะ น้องดาบ เฮ้ย ดาบมีสองอันเหรอเนี่ย อีกตัวหนึ่งนะครับ ดาบอีกตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ตัวกับตัวนั้น ตัวไหนใช้เยอะวะเนี่ย <laughs> เออ เริ่มงงแล้ว มันมีดาบสองตัว ไอ้ตัวนี้กับ เนี่ย ตัวดาบที่เป็นเจ้าหญิง เจ้าหญิงอ่ะ กับตัวของ ฮันเตอร์เนี่ย มีสองตัวไป เดี๋ยวต้องลองดู อ่า ทีมนี้นะครับ ก็จะมีนี่เลยครับ อ่า เออ ก็เป็นหนึ่งในทีมที่เขาใช้กันเนาะ เยอะๆอ่ะ อุปกรณ์ก็ตามนี้นะ โอเคเนาะ อ่ะ ใครไม่ทันก็สต็อปดูแล้วกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นน้องหัวเขียว น้องหัวเขียว น้องหัวเขียว หัวเขียว ถ้ามีตัวอื่นเดี๋ยวผมจะกดให้ดูด้วยนะ นี่น้องหัวเขียว แต่ไม่รู้ว่าจะเจอตัวอื่นหรือเปล่า น้องหัวเขียวใส่เป็นธนู อุ้ย อะไรเนี่ย ใส่ได้หลายเซตจังเลยวะ อ่ะ เดี๋ยวผมแปลให้ดูก็ได้ มันเหมาะ โอ้โห ตัวนี้มันเป็นแบบว่า ถ้าเป็นแบบ พี วี อี เนาะ แล้วก็เป็นเซต พี วี พี นะครับ อ่า แล้วก็เลือกใส่ได้อีก โอ้โห น้องนี่คือแบบใส่เซตได้เยอะมากๆนะครับ มา ก็ตามนี้เนาะ เอ่อ อ้าว แล้วทีมล่ะ ตัวนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะ ไม่มีเป็นทีมบอกนะครับ น้องหัวเขียว แต่ก็ถ้าเราไปดูจากข้างบนก็ ก็น่าจะได้ใช้ไหม เมื่อกี้เนี้ย น้องหัวเขียวมันตัวเดียวกันหรือเปล่า หายไปแล้ว เออ ลองย้อนกลับไปดูก็ได้ <laughs> น้องหัวเขียวตัวเนี้ย ลอง ลอง ลองหาดูแล้วกัน เดี๋ยวผมให้ดู แล้วก็ต่อมานะครับ ตัว ตัวนี้เหรอ คล้ายๆ มิ มิคุเลยอะ <laughs> ปีศาจผู้ครอบงำนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้น่ารักดีนะ หัวเขียวเหมือนกันด้วยนะครับ อ่า นี่ไงน้อง อ๋อ ไอ้นี่มันเก่งเหรอวะเนี่ย เออ เป็นตัวเวทนะครับ เทียร์ ศูนย์จุดห้า นะ ทีมประมาณนี้เลยนะ โอเค อันนี้ผมดูจาก Official นะ เออ <laughs> มิคุปะเนี่ย เออ มิคุ ไอดอลสาว คู่มือภาพ อันนี้ของ อพอลโล เหรอ อ่า อ่า อพอลโล อพอลโล นึกว่าไม่ใช่ ตัว อพอลโล นะครับ เป็นสายธนูเนาะ เทียร์ศูนย์นะครับ ตัวนี้ ทีมก็จัดได้ประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็รู้แล้วกันนะว่ามันตัวไหนมันเล่นคอมโบตัวไหนได้บ้างเนาะ ต่อมาจาก อพอลโล ก็เป็นตัวน้องมังกรนะครับ น้องมังกร นี่คู่มือของใครเนี่ย น้องมังกรหรือเปล่า อ่า น้องมังกรนะครับ มังกรนี่คล้ายๆไอ้นี่เลยว่ะ กวนอินผิง เออ ลูกสาวกวนอูอะ เทียร์ศูนย์เหมือนกันนะ ใส่เซตประมาณนี้เนาะ แล้วก็นี่เลยครับ ทีมก็ประมาณนี้นะ โอเค ต่อมาก็เข้าใกล้ไปหน่อยแล้ว โอ้โห มีหลายตัวเนี่ย นายพล นายพลปลอมนะครับ นายพลปลอมเป ชื่อคล้ายๆคนไทยเนาะ <laughs> อันนี้คือเงานะครับ นายพลปอมเปอยู่ไหนอะ นี่ปะ ตัวนี้เนาะ อันนี้มีเป็นสกิลอะ ไม่มีให้เราดูอะ อ่า ไม่มีอ่ะตัวเนี้ย ลองดูย้อนกลับไปดูอันอื่นก็ได้ เผื่อว่าจะมีตัวนายพลปอมเป ถัดจากนายพลก็จะเป็นในส่วนของตัวน้องหนามเหรอ นี่นี่อันนี้ป่ะ น้องหนาม เออ น้องหนามเหรอ น้องหนามใส่เป็นเซตสีเขียวเหรอ แต่ทีมไม่แน่ใจนะ นี้มีหรือเปล่า มันเป็นแปรสกิลอะ น่าจะไม่มีทีมบอกนะ เพื่อนๆก็ดูรูปแล้วกันเนาะ ดูจากข้างบนนั่นแหละ อ่ะ ถัดจากน้องหนามครับ ก็จะเป็นตัววีนัสนะครับ น้องวีนัส อ่า ตัวนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นแปรสกิลอีกแล้วนะ รู้สึกว่าตัวที่มานี่ น่าจะมีแต่แปรสกิลนะ หลังๆ ไอ้ตอนต้นๆน่ะ เออ อาจจะไม่ได้แบบไกด์ทีมเนาะ อ่ะ ก็จะเป็นน้องวีนัสนะครับ น้องวีนัสเสร็จจะเป็นในส่วนของปีศาจดาบนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้มีไหม <chuckles> สายค้อนนะครับ tier ศูนย์เหมือนกัน ตอนนั้นนะ อันนั้นต้องย้ำว่าตอนนั้นนะ อนาคตอาจจะปรับเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันตามแต่ช่วงเวลาเนาะ ที่ประมาณนี้นะครับ น้องวีนัส แล้วก็จะเป็น เอ้ย ไม่ใช่น้องดาบ แล้วก็จะเป็นจอมุนกันนะครับ จอมุนกัน เป็นตัวไงวะ เป็นตัวเขาเหรอ นี่เหรอ ใช่ไหม อ่า น่าจะใช่นะ ไม่น่าใช่แล้ว <chuckles> เออ นี่ นี่ ตัวนี้ <chuckles> ตัวนี้ ตัวนี้ โอเค ไม่มีรูปให้ดูนะครับ นี่ไงคู่มือ อ่า ตัวนี้มีนะ จอมุนกัน จอมุนกัน เป็นเหมือน แอสซัสซิน นะครับ ตัวนี้ แอสูรเหมือนกัน ใส่เซตเขียวเนาะ แล้วก็เล่นเป็นทีมประมาณนี้เลยนะครับ อ่า เข้าใกล้แล้วเนาะ อัครทูตนะครับ กาเบรียล ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย มีตัวอื่นด้วยนะ ที่เราไม่เคยเห็นนะ อันนี้อาเทนาเนาะ อาเทนานะครับ กิจกรรมหรือเปล่า น่าจะเป็นแบบพวกกิจกรรมนะครับ เอ่อ ตัวนี้น่าจะเป็นกิจกรรมชุดว่ายน้ำเหรอ ขอลองดูหน่อยนะ <chuckles> เออ โอ้ไม่มีอ่ะ ไม่มีรูปให้ดู อ่า เอ้า อัครทูตเราไปไหนอ่ะ อันนี้โพไซดอนนะครับ โพไซดอน อ๋อ เป็นกิจกรรมนะ โอ้ได้เพชรเยอะนะเนี่ย โพไซดอนเป็นกิจกรรมนะครับ บางตัวเป็นตัวกิจกรรม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไงด้วยซ้ำอะ นี่ไง เฮ้ย มีโพไซดอนให้เราเล่นด้วยนะ เออ กิจกรรมประมาณนี้เนาะ ต้องทำให้ได้ สามพัน แต้มนะ รับโพไซดอนไปเลยใช่ไหม อันนี้เป็นตัวกิจกรรมนะครับสำหรับโพไซดอน ไม่รู้เหมือนกันใช่เปล่า มั่วอีก ไอ้ตัวนี้ อ่า ไอ้ตัวพวกนี้น่าจะเป็นตัวที่เราแบบ เป็นตู้เรท เป็นตู้เรทยังไงอะ มันมีนะตะเกียงอะ เนี่ย มาถึงตรงนี้แล้ว ของตัวนี้หายไปไหนอะ อ่า เดี๋ยวมาเลื่อนลงดูก็ได้ โอเค อ๋อ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นแบบช่วงแบบต้นๆเกมแล้วอะที่เขาแบบลงไว้อะ อืม นี่ไงอัครทูตกาเบรียล เป็นเหมือนกับตัวแบบ เป็นตัวละครแบบเริ่มต้นน่ะ ตู้ ตู้แรกๆอะ เออ นะครับ เนี่ย อ่ะ โอเค งั้นก็แสดงว่าตัวตั้งแต่ในส่วนของกาเบรียลนะครับ แล้วก็อีฟิตนะครับ เนี่ยแหละ ไอ้ตัวพวกนี้แหละ ไอ้ตัวนี้แจกเนาะ เสือขาวนี่แจกนะครับ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวพวกนี้น่าจะเป็นแบบตัวตอนเริ่มๆอะ ก็ต้องลองดูแล้วกันนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ไม่พูดอะไรเยอะแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ